อุ้ยจะจูบเราเหรอ ใจตรงนี้ชื่อแอร์เมสนะคะน้องแกล้งคนอื่นไปทั่ว
โอ้โหโอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปคาเฟ่หมา
เย้ไปคาเฟ่หมาที่เราชอบมากนะคะ ไปแล้วก็
นี่ซามอยบอย ซามอยบอย
ไปแล้วก็ไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้องๆกันนะคะ ว่าน้องๆน่ารักแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
บาบาบู
อะไรนะ
บาบาบู
ร้านจะอยู่ตรงทางเข้าอยุธยาเลยนะคะ มาง่ายมากๆเลย เปิด Google Map บาบาบูก็เจอเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอน้องกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ชาแนล
นั่งก่อน ติดติด
พี่แอมชาแนลซิดรอนานแล้ว
คนเดียวคนติด ชาแนล โอ้ยเขาจะเงาทั้งมือ อ่ะ อยากโดนลุมใช่ไหม อ่ะไม่รู้ต้องยกแขนสูงหมดแล้ว หมดแล้วมันตอมมือไม่หมดเลย
ชาแนล ชาแนล ชาแนล
เฮ้ยยังอยู่นะแปลกนะ
เอ้ยวันนี้น้องมานั่งด้วยอ่ะ คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยอุ๊ยจุ๊บเหรอ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ
ชาแนลจุ๊บเราเหรอ นายแอบจุ๊บเราอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วของกินหมดแล้วไปดีกว่า
เจ้าหนู รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนข้างหลัง บองเชล น้องชื่อบองเชล
ตัวไหนตัวนี้เหรอตัวคนฟูเหรอ
ใช่แล้วใช่ บองเชล
นั่นก็จะเลียเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วมันนอนอย่างนั้นนะ ฮะ
<laughs> ง่วงครับ ผมง่วงครับ
ครับ
แอลมอน แอลมอน แอลมอนครับ แอลมอนครับ อ้าวแอลมอนโดนบัง
ไม่สนใจตัวนี้มันอ้อนดิ
อุ้ยจะจูบเราเหรอ เนี่ย กระสึก กระสึก ใครตรงนี้ชื่อแอมใช่ไหมน้องแกล้งคนอื่นไปทั่ว
อ้อนจังครับ
น้องแกล้งชาแนลแล้วชาแนลโดนยับ
ชาแนลสู้ได้ไหม
ชาแนลตัวเราใหญ่กว่านะ
ชาแนลชาแนลตูดชนนั้น
แอมเอส แอมเอสเนี่ยแอมเอสแอมเอสอุ้ยมีคนงับมือ
นี่ตัวนี้ดีกว่าเอาอีกแล้ว
นี่จะกัดโซฟา
จะกัดโซฟาอีกแล้ว
ผมมาสุดสุดในรุ่น
ชาแนลอย่าแกล้งน้อง
เอ้ยใครอะหล่อปะ เฮ้ย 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 สะกิด
อะไร
ลูบหัวหน่อย
เอาคันคันอยู่คันอยู่ น้องต้องอ้อนใครเนี่ยฮะ
ห้ามหยุด ห้ามหยุดลูบหัวนะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ Nope. เอ๊ะ ทำไม หนึ่งสองสามปึ๊บ งอน
งอนแล
งอน้แล้ว
ว ย่า เฮ้ นาย
ไปไหนไปไหนลื่นไหมระวังลื่น
<laughs> โอ้ยเนี่ย
ระวังลื่น ฮะ
น้องตบไหล่
ลมอะไรครับ เอาอะไรครับ
น่ารักจังเลย
เลียอะไรเนี่ยฮะเลีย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 
กลุ่มก้อนขนฟูนะคะ <laughs> ต้องคิส
ลองคิดลองคิด
เอากลับบ้านแล้วแหละโมนา
อยากกลับบ้านด้วยเหรอ
โมนาต้องกลับบ้านด้วยล่ะ
เอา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 
น้องมาหา มีน้องมาหา มีน้องมาแอบนั่งตัก
จะได้ที่นั่งใหม่อีกแล้ว
<laughs>
นะ ตัวนี้ไม่อะไรอ่ะ
เช่นเนี่ย ท่ายืนน้องเท่มาก
ใจเท่จัง
แอมเมสมันไล่งับหน้าคนอื่นอะ แกดูดิ ดูแอมเมสดิงับมันไล่งับหน้า
โอเค เป็นไงบ้างคะ ฟินไหม
น่ารักมาก
<laughs> ก็คือหมาเยอะมากหมา energy เยอะมากนะคะอยากให้มา
ใช่ อันนี้คือเขาทำแบบใหม่เนี่ยเนาะคือครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
คือหมามันมี energy เหมือนอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเขาจะออกมาแค่ครึ่งเดียว
ใช
แล้วก็สลับกันไปทุกประมาณครึ่งชั่วโมงป่ะแบบผลัดเป็นชุดๆไปอ่ะแต่อัน่เนี้ยเขาทำเป็นรอบก็คือรอบละ1
่ อืม ใช
ชั่วโมงเลยแล้วก็พัก 1 ชั่วโมง
อืม อืม
คือเราเข้าไปแล้วก็เจอหมาแบบหมาเยอะมากหมาทุกตัวที่ร้านมีอย่างนี้เออ
ใช่ น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ไอชาแนลอ้วนเหมือนเดิม
<laughs> น้องชาแนลยังอ้วนเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ใช่
ก็มากันได้นะทุกคนที่อยุธยาเนาะมาไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ
ใช่ ไม่ คือทางเข้าอยุธยาเลยไม่ได้เข้าตัวเมือ่งไม่ได้เข้าอะไรเลยแบบอยู่ตรงแบบปากทางเข้าอยุธยาเลยใช่
ใช อืม ใช่นะคะ มากันได้นะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อ
ขับมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวขึ้นแผนที่ GPS ไว้ที่ description ละกัน
ใช่
เนาะจะได้มากันง่ายๆนะคะ
อืม
เพราะเราติดใจ
อยากให้มาน่ารักมากน่ารักมากๆยิ่งใครชอบหมาคือมาคือตายหลงแน่นอน
ใช่เรามาแบบ 2 รอบแล้วอะ <laughs> ใช่นะคะทุกคน มากัน
ใช่ มันกุ้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก